ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เจ๊นุ๊กให้ชุด 3 ตัว 6 4 9 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นชุด 2 ตัวค่ะ ลาวพัฒนาคืนนี้เจ๊ให้เด่นที่ 3 และ 6 เน้นที่ 6 3 3 2 3 4 3 7 6 2 6 4 6 7 ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ